กำใครกำมัน เอา
เฮ้ย นั่นไง แม่มันล่อแล้ว โอ้โห เฮ้ย ล่วงแล้ว เฮ้ย ทุกคน ของจริง เฮ้ย งูกินลูกนกเอี้ยง ดูดิ โอ้โห แม่งจะช่วยไงวะน่ะ โอ้โห เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ยอดเลยมึงเอ้ย ล่อลูกนก มึงนี่มันร้าย โอ้โห สุดยอด ล่อลูกนกเรียบร้อย อิ่มไปแล้ว
โอ้ย เห็นแล้วขนลุกแทนเลยกู เฮ้ย นั่นไง แม่มันล่อแล้ว โอ้โห
โอ้โห กำลังล่อลูกมันเลยอะ โอ้โห เต็มปากเต็มคำ ล่อลูกไอ้เอี้ยง โอ้โห เอา กำใครกำมัน เอา มึงเอ้ย
มึงก็กินไม่กลัวติดคอเลยเนาะ เอา เอา แม่มันล่อแล้ว
เรียบร้อย
แม่มันล่อแล้ว โอ้โห เฮ้ย ล่วงแล้ว เฮ้ย ล่วงแล้ว
เฮ้ย ระวัง พ่อระวัง เฮ้ย พ่อระวัง เดี๋ยวงูมันจะกัดเรา
จะรีบออกมาทำไมแล้ว เขาก็รู้หมดเอง